สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพวกผมครั้งในคอสอบกับ Xdoc Channel นะจ้าวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี นะพี่ก็จะมีคอนเทนต์จัดอันดับมาให้ดูกันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับ สิบ hero สายชิลของ อาร์ โอ วี คือเรามีเรื่องเครียดมาเยอะมีแบบดราม่ามาเยอะแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า hero สายชิลเป็นยังไงนะ ไปเราไปเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ คลิกซี่น้องคลิกซี่นะครับเธอคือเอลฟ์ที่ป่าเอลโบนะครับถ้าว่างๆเนี่ยน้องก็จะเต้นรำอยู่ในพุ่มไม้หรือเล่นกับสัตว์ป่าน้อยใหญ่ชิลปะล่ะคือตอนแรกอ่ะพี่ก็สับสนอยู่ระหว่างการเป็นเอลฟ์กับเป็น fairy ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนี้พี่จะพยายามเรียกว่าเอลฟ์แล้วกันนะเพราะจะได้ไม่งงนะฮะซึ่งเธอก็ชิลจริงๆแหละถ้าอยู่ในป่าแบบเล่นกับสัตว์เต้นรำใดๆนะโอ้โหพี่ถือว่าตัวนี้แหละมีความน่ารักและมีความชิลตัวหนึ่งแต่ถ้าหากป่ามีภัยเนี่ยเธอก็พร้อมที่จะสละชีพนะเพื่อรักษาต้นไม้โลกและป่าเอาไว้เออไม่ใช่ชิลไร้สาระนะชิลมีประโยชน์นะฮะต่อมาอันดับที่เก้าคริสซิกคริสซิกนะครับเขาคือกิ้งก่าสายเลือดมังกรที่แข็งแกร่งนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยใช้ความเก่งของตัวเองให้เป็นประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนพอเผ่าตัวเองเนี่ยจะแบบมอบตำแหน่งสูงสุดใช่ไหมหนีจ้าฮัลโหลเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะรับผิดชอบอะไรเยอะนั่นเองนะก็เป็นสายชิลสายวางตัวเหนือปัญหาสุดๆนะครับและเมื่อเขาได้ไปพบอิฟเน็ตเพื่อนใหม่เนี่ยคุยกันถูกคอไงแถมอิฟเน็ตเนี่ยยังฝึกฝนการต่อสู้ให้จนได้รับตำแหน่งผู้พิทักษ์นะฮะและในส่วนเนื้อเรื่องเสริมของเขาเนี่ยเป็นภารกิจที่เขาต้องไปยึดที่ราบแสงจันทร์จากอบิสก็แบบน่ารักน่ารักนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็น hero สายชิลสายป่วนตัวหนึ่งเหมือนกันนะต่อมาอันดับที่แปดร็อกซี่ ร็อกซี่นะเกิดและเติบโตในครอบครัวนักผจญภัยแต่ว่าเธอเนี่ยไม่เคยได้อยู่กับพ่อแม่เลยนะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยออกไปผจญภัยนะครับซึ่งพ่อแม่เนี่ยจะฝากเพื่อนที่สนิทเนี่ยเลี้ยงร็อกซี่ขึ้นมาชิลตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเพื่อนคือลูกก็ไม่เลี้ยงนะไปผจญภัยเนี่ยฮะแล้วตัวร็อกซี่เองเนี่ยเพื่อโตขึ้นเนี่ยเธอก็ออกผจญภัยเหมือนพ่อแม่นะแล้วก็ไปพบกับแอกนี่เออซึ่งเธอเนี่ยเป็นสายชิลตัวจริงเลยนะคือชีวิตเนื้อเรื่องของเธอเนี่ยไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยอ่ะคือไม่เกี่ยวกับใครเลยคือออกผจญภัยในแผนที่ก็แบบงงๆไม่มีแต่ว่าจากเนื้อเรื่องนะครับเทศกาลดอกไม้ไฟเพื่อนร่วมผจญภัยของเธอก็คือแอกนี่เนี่ยมีความสำคัญต่อเทศกาลดอกไม้ไฟด้วยนะเป็นเผ่าพันธุ์ตำนานที่เคยช่วยอาณาจักรนอร์แมนให้รอดพ้นจากความหนาวเหน็บได้เออเห็นไหมไม่ใช่แบบว่าเป็นเพื่อนซีซัวนะเป็นเพื่อนแบบมีประโยชน์นะฮะซึ่งตัวล็อกซี่เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความชิลความน่ารักเนาะคือถ้าเราเทียบกับตัวอื่นเช่นคาเฟนี่ก็จะเครียดมากแบบว่าไม่ยิ้มเลยอะไรแบบนี้แต่ล็อกซี่เนี่ยตรงข้ามครับชิลสบายนะครับด้วยเหตุผลประการทั้งปวงนี้ทำให้พี่เนี่ยจัดล็อกซี่อยู่ใน hero สายชิลอันดับที่แปดต่อมาอันดับที่เจ็ดเซลิก้า หรือแม่นางสี่ลูกขาของเราเนี่ยเองนะเซริก้าเนี่ยเป็นพี่สาวของวิสนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ก็เคยส่งเธอมาฝึกงานกับมอเรนเหมือนกับน้องวิสแต่ด้วยความเปรี้ยวครับหนีตามแฟนจ้าฮัลโหลแล้วไปใช้ชีวิตชิลๆเป็นกลุ่มอันธพาลมากมายนะแต่สุดท้ายเซริก้ารู้สึกเฮ้ยไม่ work เลยก็เลยกลับมาที่เมลด้านะครับทำงานกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกขายไปนะฮะซึ่งเหตุผลที่พี่จัดให้เธอเป็น hero สายชิลเนี่ยเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีจากเนื้อเรื่องนะแต่ว่ามันมีจาก cinematic เปิดตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นของเธอหรือว่าของลาวิลนะคือจะเห็นได้ว่าเซริก้าเนี่ยอกหักตลอดคือเครียดตลอดอยากหาแฟนใหม่ตลอดเวลาฮัลโหลคืออันนี้ที่พี่จัดให้เธอเป็น hero สายชิลเพราะว่าถ้าคนที่ไม่ชิลเนี่ยคนที่เครียดกับการดำเนินชีวิตจะไม่ได้ว่างมานั่งหาแฟนแบบนี้นะพี่คิดว่านะฮะก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่พี่จัดให้เซริก้าเป็น hero สายชิลอีกหนึ่งตัวนะฮะต่อมาอันดับที่หกอาต้า ซึ่งอาต้าเนี่ยเป็นหนุ่มลูกทะเลเผ่าพันธุ์โบราณที่เติบโตมาพร้อมกับสร้อยเขี้ยวสิงโตอันลึกลับนี่ฮะซึ่งเขาเนี่ยก็ย้ายมาที่เมืองพอร์ตรีนต้องการหาเงินเพื่อทำตามความฝันที่จะออกทะเลนะไปตามหาชายหาดในฝันคลื่นลมกระทบแสงทรายใดๆนะซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่พี่เนี่ยคิดว่าชิลเพราะว่าอาต้าเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ค่อยเกี่ยวกับคนอื่นเท่าไหร่คือเป็นการทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการนะฮะเห็นไหมแบบทำงานเก็บเงินออกทะเลใดๆสังเกตได้ว่า hero แต่ละตัวที่พี่จัดมาเนี่ยคือหน้าตารูปลักษณ์เขาเนี่ยจะออกแนวแบบยิ้มน่ารักมีความสนุกสนานอยู่ในนั้นนะฮะอันดับที่ห้าเฟนนิกเจ้าจิ้งจอกสุดน่ารักจอมโจรแห่งทุ่งแสงจันทร์นะครับคือเขาเนี่ยมีความปราดเปรียวมากๆนะเป็นโจรที่ถูกตั้งค่าหัวหลายบาทนะขนาดกัปตันรูคที่เก่งๆอ่ะยังจับไม่ได้เลยนะซึ่งเขาเนี่ยมีคอนเซปต์ในการปล้นคนรวยไปช่วยคนจนด้วยนะคือชิลแน่นอนเห็นไหมว่าทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะหน้าตาก็น่ารักแถมตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก็บ objective ในเกมเร็วมากฟาร์มเนี่ยโคตรโหดเลยถ้าเกิดคือจบจ้าต่อมาอันดับที่สี่วิสน้องวิสนะครับเธอคือลูกบุญธรรมของมอเรนและถือว่าเป็นน้องสาวของน้องแม็กซ์แต่ไม่ใช่น้องสาวทางสายเลือดนะครับซึ่งทั้งสองเนี่ยได้สั่งสอนวิทให้กลายเป็นนักประดิษฐ์ตั้งแต่อายุยังน้อยน้องเนี่ยชอบระเบิดนะครับคือจับอะไรก็ระเบิดไปหมดไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามนะฮะวันหนึ่งน้องก็คิดว่าเออไหนๆก็เอาดีทางด้านนี้ก็เลยแบบอยากจะย้ายไปที่ภูเขาน้องแม็กซ์ครับก็เลยสร้างหุ่นให้น้องวิสนะครับเพื่อป้องกันตัวซึ่งตอนที่กำลังจะออกเดินทางมีการล่ำลาทำซึ้งใดๆเรียบร้อยแต่พอหันหลังเท่านั้นล่ะปุ้มระเบิดจ้าสรุปน้องก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ยเพราะยังระเบิดอยู่เลยนะฮะทำให้พี่เนี่ยก็จัดให้น้องวิสเนี่ยเป็น hero สายชิลตัวหนึ่งต้องชิลจริงๆเพราะน้องยังเป็นเด็กเนาะต่อมาอันดับที่สามรูคโอ้เสียงเหินเวอร์นะครับซึ่งอดีตรุกหรือโรกนะครับเป็นคนของอาณาจักรนอร์แมนเป็นนักรบที่ห้าวหาญนะครับที่ผ่านสงครามมาหลายครั้งสูญเสียทั้งคนรักเพื่อนรวมถึงแขนขวาของเขาที่เขาตัดเองด้วยโอ้โหตอนตัดเนี่ยเขามองแผลด้วยรอยยิ้มเพื่อนต้องจิตใจแข็งแกร่งเบอร์ไหนเนี่ยฮะซึ่งจากเรื่องนี้เนี่ยแอสตริดนะครับดัชเชสแห่งตระกูลโรสได้ให้เงินเขามหาศาลรุกก็ไม่เอาครับให้เพื่อนไปนะครับแล้วก็มาที่สหพันธรัฐอิสระซึ่งด้วยจดหมายของแอสตริดนะครับทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันที่เมืองเพกซี่อ่ารุกก็ทำให้เมืองเจริญรุ่งเรืองคนรักเขามากมายนะซึ่งพี่ว่ารุกเนี่ยเป็นตัวที่เหมือนผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วแบบมีจิตใจที่เข้มแข็งมากนะแล้วก็แบบทำให้มองทุกอย่างชิลไปหมดนะในคาราโนแบบว่ามีการ ผิวปากใดๆด้วยนะ ซึ่งพี่คิดว่าจริงๆอ่ะเขาคงแบบเจออะไรมาเยอะแหละ แต่ว่าเขาสามารถมองโลกในแง่บวกได้นะ ต่อมาอันดับที่สองอลิสอดีตน้ำน้องคือคนของนอร์แมนแล้วก็มีข้อมูลบอกว่าน้องเนี่ยคือน้องสาวของกษัตริย์เทน เธอเนี่ยเป็นเด็กน่ารักและชอบแสวงหาความรู้ต่างๆ ชอบศึกษาเวทมนต์ด้วยการอ่านหนังสือนะแล้วก็ถามผู้รู้อย่างยอนแล้วก็อิกนิส จนในที่สุดนะอลิสได้จุติเป็นเทพจักรราศีที่วิหารแห่งแสง อลิสเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่ทุกคนรักและเอ็นดูมากนะขนาดราชินีอิลูเมียยังเอ็นดูเลยนะไม่ว่าจะซนขนาดไหนป่วนพิธีการขนาดไหนไม่มีใครว่าโอ้โหคือขนาดราชินีเอ็นดูเนี่ยคงไม่มีใครว่าแน่ๆนะฮะซึ่งอลิสเนี่ยจะพร้อมแบ่งปันทุกอย่างให้ทุกคนยกเว้นขนม ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเด็กนะเมื่อวิหารโดนบุกรุกเนี่ยอลิสก็ใช้ความสามารถนะช่วยพันธมิตรไว้ได้อย่างมาก ซึ่งน้องเนี่ยเป็นสายชิลตัวจริงเลยนะเพราะว่าหนึ่งเป็นเด็กชิลๆเล่นสนุกแล้วก็เป็นที่รักของคนที่วิหารนั่นเองฮะน้องเด็กป่วนคนนี้เนี่ยอยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะเป็นตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆใน teamfight นะฮะและอันดับที่หนึ่ง hero สายชิลที่สุดใน อาร์ โอ วี นั่นก็คือลาวิล วู้วู้วู้ ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเราเห็นความชิลของเขามาตั้งแต่ประวัติแล้วนะฮะเขาเนี่ยเป็นคนของเมืองเมลดาที่ชิลๆใช่ไหมเป็นคนของสหพันธรัฐอิสระ ซึ่งความชิลของเขาเนี่ยเรารู้ตั้งแต่เนื้อเรื่องของเขาแล้วนะครับโอ้โหไปบุกคาสิโนมอนเต้คาโลนะครับของเวด้าแต่สุดท้ายเนี่ยเขาเห็นฝีมือก็เลยชวนเข้าเป็นนักบวชในเวด้านะฮะแล้วก็สุดท้ายได้ฟอร์มทีมเป็น Light Follower ทั้ง สาม คนนะครับก็คือจะมีลาวิลซาต้าลูอี้แล้วก็มีทูเลนเป็นหัวหน้า ซึ่งในบรรดา สาม คนเนี่ยบอกเลยลาวิลเนี่ยคือเป็นคนที่แบบชิลมากแล้วก็สนุกสนานมากซาต้าก็เครียดลูอี้ก็เงียบอย่างเงี้ยเห็นไหมซึ่งพอเขาไปอยู่ในเวด้านะคือทุกคนแบบต้องปรับตัว เพราะคนในเวด้าส่วนใหญ่จะเป็นคนเงียบขรึมแต่ลาวิลเนี่ยคือแบบมีความพูดมากมีความตลกใดๆนะฮะซึ่งอย่าลืมว่าภารกิจของเขาที่ Light Follower เนี่ยมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเล็กๆ หรือเสี่ยงอันตราย อย่างการหาศิลาดำตาม cinematic เนี่ยฮะซึ่งอยากจะบอกเลยว่าเสี่ยงอันตรายแบบนี้มันเครียด แต่ด้วยนิสัยการพูดมากมองโลกในแง่ดีและร่าเริงของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น hero สายชิลที่เราจับต้องได้มากที่สุดเลยนะอ่ะพี่ยกตัวอย่างนะ cinematic ของเขาตอนเปิดตัวนะเขาจะพูดว่าสวัสดี ผมชื่อลาวิล ผมมาจากเวด้านะ รู้จักหรือเปล่าล่ะ วิหารแห่งแสงนะผมว่าผมรู้จักคุณนะ คุณคือไวโอเลตคนที่เวด้าต่างล่ำลือกันว่าเป็นทหารรับจ้างที่เก่งที่สุดในอาร์ทมอร์ใช่ไหมผมไล่ตามคุณอยู่เหรอเนี่ย บังเอิญจังเลยนะ แต่มีความบังเอิญกว่านี้อีกนะ ดูสิ ผมใช้ปืนคู่ละ ปืนคู่ของผมมีชื่อทั้งคู่เลยนะ และของคุณมีชื่อหรือเปล่า ชื่ออะไรหรอ แล้วทำไมถึงเลือกใช้ปืนคู่ล่ะ มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าบอกหน่อยสิอันนี้ลาวิลพูดภายในแป๊บเดียวคือ cinematic คนอื่นเนี่ยคือแบบคนเงียบนิ่ง แต่ลาวิลเนี่ยเวลาขึ้นตัวอักษรมาคือเยอะมากนะ แล้วใน cinematic เปิดตัวของทอนเนี่ยเห็นไหมตอนที่ว่าทอนกับไวโอเนี่ยเข้าไปในตึกชั้นใต้ดินของสำนักงานใหญ่ของ Shadow Hand แล้วไปเจอลาวิลโดยบังเอิญใช่ไหมแล้วเขาพูดว่าเอ๊ะเจอกันอีกแล้วนะคนสวย เธอก็โดนไล่ตามอยู่เหรอฉันกำลังโดนคนวิ่งไล่อยู่ล่ะเออจริงสิเหมือนฉันจะไปจับโดนอะไรบางอย่างด้านล่างเนี่ยแต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าข้างล่างเนี่ยมันอันตรายมากยังไงฉันไปก่อนนะโชคดีไว้เมาส์มอยกันใหม่นะว่างๆไปหาฉันที่เวด้าด้วยล่ะ อันนี้ก็เหมือน <laughs> คือแบบทอนงงอะไรเหรอ คือมาฟึบเดียวแล้วก็ไปเลยนะ ยิ่งกว่าควิกซิลเวอร์เนี่ย ซึ่งลาวิวกับบัสเนี่ยจริงๆควรจะบวกกันแล้วหารสองนะ คนนึงพูดน้อย คนนึงพูดเยอะนะ บวกกันจะได้พอดีนะ จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่น่ารักและสุดชิลนะ เหมือนที่พี่ได้กล่าวไปแล้วทั้งในมังงะทั้งในอนิเมะที่ไกน่าปล่อยมานะ ซึ่งลาวิวมาเมื่อไหร่เนี่ยฉากนั้นเบาลงสนุกขึ้นน่ารักขึ้น แล้วก็แบบว่าเด่นทันทีนะลดความเครียดได้เลยซึ่งบอกเลยว่าถ้าน้องๆมีเพื่อนแบบนี้รักษาไว้ให้ดีนะ คือทุกคนมีความเครียดมีความกังวลหมด แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเนี่ยจะแสดงด้านไหนออกมานะ ซึ่งเพื่อนที่ให้พลังบวกของเราแบบนี้นะ คิดเอาไว้นะจ๊ะเด็กๆ เพื่อนที่ร่าเริงคิดบวกเนี่ยดีกว่าเพื่อนที่คิดลบแน่นอน เอออยู่ด้วยก็สบายใจนะเหมือนลาวิวเห็นไหมมันต้องมีคนแบบนี้ที่เวด้านะเพราะเวด้าเครียดเกินไปนะฮะ จริงๆแหละคือพี่คิดเลยว่าถ้า hero สายชิลยังไงก็ต้องลาวิวนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปนี้ hero สายชิลนะก็หวังว่าจะชอบกัน ถ้าหากใครมีข้อมูลอะไรหรือว่าอยากจะจัดอันดับของตัวเองเม้นไว้ได้ด้านล่างนะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้พี่สมัครเป็นเด็กในสังกัดได้ด้านล่างนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ